วันนี้จะมา เนี่ยซื้อหน้างัวมาเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นสองกระถางเนี่ย กอหนึ่งจะเปลี่ยนเป็นสองกระถางแยกเป็นสองกระถาง เราแบ่งครึ่งละ นี่แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งแล้วก็ ห้ามใช้ ใบก้ามปูให้ใช้แต่มะพร้าวสับ มะพร้าวสับนี่เราก็แช่น้ำไว้แล้วนะแช่น้ำไว้3 คืน แล้วก็เอามะพร้าวสับใส่ ห้ามใส่ใบก้ามปูเด็ดขาดเพราะใบก้ามปูนี่มันก็ จะปรับสภาพเป็นดิน แล้วใบมันก็จะเหลือง นี่เราแยกได้ สองกระถาง เราซื้อมากระถางหนึ่งแล้วแยกเป็นสอง ซื้อมาทั้งหมด3เราแยกได้6พอมันงามหรือมันได้เข้าที่เราก็แยกอีก นี่คือการขยายพันธุ์ นี่ได้กระถางแล้ว ได้แยกแล้ว นี่กระถางเนี่ย แยกเป็นสองกระถาง มะพร้าวสับอย่างเดียวค่ะ เราจะใส่ปุ๋ยทุก15 วัน ไม่ต้องใส่ถุงมือใช้มือนี่แน่ อันเนี้ยเราก็ซื้อมาเนี่ยกระถางเล็กๆเนี่ยเราก็เอามาเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ ใช้ขุยมะพร้าวสับ สองต้นเนี่ยเราใส่กระถาง สองต้นเนี่ยเราใส่หนึ่งกระถาง เพื่อจะให้ต้นมันสวย นี่ ใส่ไปสองต้นจะได้พอมันเลื้อยมันจะได้สวย สวยไหมคะ ไอ้นี่มันจะออกสีเหลือง สีเหลือง ไอ้นี่ปลูกซื้อมาต้นเดียว ขุยมะพร้าว มะพร้าวสับเนี่ย ใส่เลย มันจะได้อาหารจะได้เยอะ กระถางเล็ก ซื้อมาต้นละ 20 บาท อันนี้เราก็ซื้อมาเป็นกระถางแบบนี้เหมือนกัน เรามาใส่กระถางใหญ่ อยากพุ่มเยอะๆก็ใส่เยอะๆ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยซื้อมากระถางเท่าเนี่ย